ผ้าไหมร้องเพลงสิลูก
ลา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 
ร้องเพลงสิ
ลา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 
โอ้พอจังเลยเพลง
ลาลาลา
ชื่อเพลงอะไรลูก
ลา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 
เป็น ปะ
เพลงพ่อ เพลงอะไรคะเอาลองสิ อ๋อพ่อชอบร้องเพลงใช่ไหมเอาผ้าไหมร้องเพลงสิลูก
เป็นปะ
เออ เพลงลองร้องให้สิ ลองให้พ่อฟังสิ
ตาบัว
โอ้ เพลงอะไรเนาะอันนี้น่ะ เร็วร้องเร็ว โห กิน กินหมดเลยเหรอลูกทำไมกินหมดเลยค่ะทำไมกินผัดหมี่หมดเกลี้ยงเลย แซ่บไหม
เก็บ
แซ่บแซ่บหลายป่ะลูก
ไม่หมด
เออ ไม่หมด โห ไม่หมด เอาอีกไหมลูก
อีก
เอาอีกไหมโห จี้เอาให้อีกหน่อยค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาให้จี้ ให้จี้ให้โห ลูก แซ่บหลายบ่ลูก
มัดมัดหมด
ไหมกินหมด ไหมกินหมดเลย ถ้ากินหมดแล้วต้องทำยังไง เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาอีกไหมลูก
อีก